ถ้าเรามีบัญชีเงินฝากเกิน 1 ล้านบาทจะทำยังไงดี เมื่อการคุ้มครองเงินฝากลดลง ใครมีบัญชีเงินฝากเกิน 1 ล้านบาทต่อ 1 สถาบันการเงินต้องเริ่มคิดให้ดี เพราะหลังจากนี้หากแบงค์ที่เราฝากเงินอยู่เกิดปิดกิจการ ล้มละลาย หรือโดนเพิกถอนใบอนุญาต คุณมีเงินฝากไว้เท่าไหร่ สถาบันคุ้มครองเงินฝากจะทำการคุ้มครองเงินที่อยู่ภายใต้ชื่อของคุณแค่ 1 ล้านบาทต่อ 1 สถาบันการเงินเท่านั้น แล้วถ้าเรามีบัญชีเงินฝากเกิน 1 ล้านบาทล่ะ จะทำยังไงดี ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit ปัจจุบันนะคะประเทศไทยนั้นมีจำนวนบัญชีเงินฝากที่เกิน 1 ล้านบาทเนี่ยอยู่เพียงแค่ 2.6% ของจำนวนบัญชีเงินฝากทั้งหมด นั่นหมายความว่าถ้ามองผลกระทบจากจำนวนบัญชีที่เกิน 1 ล้านบาทนั้นอาจจะดูไม่มาก แต่ถ้ามองในแง่ของเม็ดเงินในระบบแล้ว รู้หรือไม่ว่าจำนวนเงินที่อยู่ในบัญชีที่เกิน 1 ล้านบาทนั้น มีสูงกว่า 79% ของปริมาณเงินทั้งหมดที่ฝากอยู่ในระบบตอนนี้ และถ้าเราเป็นหนึ่งในคนที่มีเงินฝากเกินกว่า 1 ล้านบาท เราต้องโยกย้ายเงินเพื่อกระจายความเสี่ยงตรงนี้อย่างไร ก็ต้องย้อนไปดูรายละเอียดของการคุ้มครองเงินฝากที่ประกาศกันออกมาค่ะ กรณีการคุ้มครองเงินฝากนี้นะคะจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสถาบันการเงินที่เราเอาเงินไปฝากเนี่ยนะคะ เกิดล้มละลายปิดกิจการหรือว่าโดนเพิกถอนใบอนุญาต ก่อนที่เงินฝากของเรานั้นจะครบกำหนด โดยสถาบันคุ้มครองเงินฝากนั้นจะคุ้มครองเงินฝากของเราเนี่ยนะคะ 1 ล้านบาทต่อบัญชีต่อสถาบันการเงิน นั่นหมายความว่าหากเรามีเงิน 5 ล้านบาท แล้วเราอยากจะให้เงิน 5 ล้านบาททั้งก้อนนี้เนี่ยได้รับการคุ้มครอง สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถกระจายบัญชีเงินฝากออกเป็น 5 บัญชี ไปยัง 5 สถาบันการเงินที่ได้รับการคุ้มครองนั่นเองค่ะ แต่ประเด็นก็คือหากเรามีเงินมากเราก็ไม่อยากยุ่งยากในการกระจายไปเปิดบัญชีหลาย ๆ แห่ง บางคนอาจใช้วิธีนำเงินส่วนเกิน 1 ล้านบาทนั้นไปฝากไว้ที่ธนาคารของรัฐซะเลย แล้วการนำเงินไปฝากที่ธนาคารของรัฐนั้นปลอดภัยจริงหรือไม่ ลองมาดูกันค่ะ จากรายละเอียดของพรบสถาบันคุ้มครองเงินฝากพุทธศักราช 2551 ค่ะ ระบุไว้นะคะว่าสถาบันคุ้มครองเงินฝากนั้นจะไม่คุ้มครองเงินฝากที่อยู่ในธนาคารของรัฐ ซึ่งก็มีอะไรกันบ้าง มีธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.รวมไปถึงธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส.นั่นเอง แต่รัฐบาลในฐานะที่เป็นเจ้าของธนาคาร ก็จะมีหน้าที่ในการดูแลเงินฝากของประชาชนที่ฝากอยู่ในธนาคารของรัฐเหล่านี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่น่าจะปล่อยให้ล้มไปง่ายๆ นอกจากธนาคารของรัฐเหล่านี้ ในประเทศไทยยังมีสถาบันการเงินไหนที่มีหน่วยงานของรัฐเข้ามาถือหุ้นกันอีกบ้าง มาดูกันค่ะ ธนาคารกรุงไทยหรือ KTB มีผู้ถือหุ้นใหญ่สุด คือกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาสถาบันการเงิน ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐและถือหุ้นอยู่ในธนาคารกรุงไทย 18.07% นอกจากนี้ยังมีธนาคารทหารไทยธนชาตที่มีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 3 ในสัดส่วน 11.79% และแน่นอนว่าการที่มีภาครัฐเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่นั้นก็น่าจะเป็นการการันตีได้ระดับหนึ่งค่ะว่าภาครัฐเองก็ไม่น่าจะปล่อยให้ธนาคารเหล่านี้ล้มไปง่ายๆคำถามต่อมาก็คือนอกจากเงินฝากแล้วยังมีสินทรัพย์อะไรอีกบ้างที่พอจะปลอดภัยคล้ายๆกับเงินฝากถ้าพูดถึงความปลอดภัยและมีรัฐบาลมารับประกันการย้ายเงินไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นหรือว่า Money Market ที่มีการกระจายการลงทุนไปยังพันธบัตรรัฐบาลก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของการกระจายความเสี่ยงแล้วก็การบริหารสภาพคล่องค่ะโดยกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นเหล่านี้นะคะจะใช้เวลา1วันทำการในการถอนเงินออกมาใช้ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าอาจจะไม่ได้สะดวกเทียบเท่ากับเงินฝากที่เราสามารถถอนออกมาใช้ได้ทันทีแต่ก็ไม่ต้องแช่เงินไว้ระยะยาวเหมือนการฝากประจำหรือว่ากองทุนรวมตราสารหนี้อื่นๆสรุปแล้วนะคะทางเลือกของคนที่มีบัญชีเงินฝากเกิน1ล้านบาทแต่อยากให้เงินเหล่านี้มีคนมาค้ำประกันก็อาจจะมีอยู่ได้3ทางเลือกค่ะ คือ 1. นำเงินที่เกิน1ล้านบาทนี้นะคะไปกระจายเปิดหลายบัญชีในหลายสถาบันการเงินที่ได้รับความคุ้มครอง 2. นำเงินส่วนที่เกิน1ล้านบาทนี้ไปฝากในธนาคารของภาครัฐหรือสถาบันการเงินที่มีหน่วยงานของภาครัฐถือหุ้นอยู่ 3. นำเงินส่วนที่เกินนี้นะคะไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นหรือ Money Market ที่มีการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล แต่ทั้งนี้อย่าลืมนะคะว่าการคุ้มครองเงินฝากนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสถาบันการเงินเหล่านี้มีเหตุที่จะต้องปิดตัวลงซึ่งถ้าถามว่าสถานการณ์ปัจจุบันของสถาบันการเงินในไทยมีความเสี่ยงเหล่านั้นหรือไม่ก็ต้องบอกว่าจากการไปดูตัวเลขสถานะทางการเงินของสถาบันการเงินในประเทศไทยซึ่งรวมทั้งระบบธนาคารพาณิชย์ของไทยเองแล้วก็ธนาคารพาณิชย์จากต่างประเทศที่มาอยู่ในเมืองไทยด้วยนะคะก็จะพบว่ามีเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงรวมเนี่ยนะคะสูงถึง 20.12% ซึ่งก็สูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่กำหนดกันไว้ที่ระดับ 11-12% ซึ่งก็แปลว่าสถานะทางการเงินของสถาบันการเงินที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงนั่นเอง
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ตอนนี้เลย